อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวกันโคลงหลังนะ คือเชลองใส่ แบบแบบ standard ดิ standard หันยังไง เดี๋ยวนะครับ ให้ดูนะว่า standard เขาจะหันแบบนี้ อันนี้คือหลังรถนะ หลังรถเป็นแบบนี้ อ่ะ standard หันแบบนี้ หันมาด้านหลังนะ เป็นตัว U แบบนี้ใช่ไหม เป็นตัวนี้ อ่ะ แต่คันนี้ใส่แท้งใช่ไหม ใส่แท้งตรงนี้จะมีแท้งทั้งหมดเลย ติดแท้ง เพราะฉะนั้นนะเขาก็เลยต้องกลับทาง มาใส่ด้านหน้าแบบนี้ อ่า ใส่แบบนี้ อ่ะเชใส่เลย เนี่ยกลับทางใส่ด้านหน้าแบบนี้ เห็นปะ เพราะฉะนั้นตรงข้างหลังเนี่ย ก็จะเห็น มีพื้นที่ตรงเนี้ย มี space ตรงเนี้ยเพื่อเอาไว้ใส่แท้งน้ำ ใส่แท้งได้ แล้วก็ด้านหน้าก็คือ หน้าเพลานะ จะเป็นแบบนี้ จะมีตัวล็อก ตัวล็อกนี้ ตัวล็อกนี้ นี่นะ หน้าข้างหน้า นี่ front นี่จะใส่แบบนี้ ติดเลย ติดปกติเลย เดี๋ยวกลับลองกลับกลับไปให้ดูใหม่ อ่า อันนี้เป็น Type B โอเค ลอง Type A นี่ อันนี้ Type A normal นะ Type A normal อันนี้ Type B Special นี่ Type B Special A B เนี่ย รูตัวที่มันมีตรงเนี้ย จากเดิมเป็นรูนี้อ่าเราต้องขยับ คือมันจะปรับแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกัน เอาไว้ปรับ เอาไว้ปรับเพื่อ ตั้งระยะ ให้มันได้ center ที่สุดก็คือ Zero Adjust นะ ตอนนี้ก็คือกำลังทำเป็น Zero อยู่ Zero ก็คือล้อมันติดอยู่กับ ground ตัวนี้ ตอนนี้กันโคลงจะต้องยังไม่ทำงานนะ จะต้องยังไม่ดัดตัว เพราะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย จะมีเอาไว้ตั้ง ตั้งระยะเพื่อให้มันฟรี ตอนที่รถยังซ้ายกับขวานะ ยัง stable กันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำงานเลยเนี่ย ตัวเนี้ยจะไปทำให้รถมันกระด้าง นะครับ กันโคลงก็คือทำงานตอนที่รถเอียงซ้ายเอียงขวาหรือล้อซ้ายล้อขวาไม่เท่ากันเท่านั้น แต่ตอนที่รถเนี่ยล้อซ้ายล้อขวาเท่ากันอยู่เนี่ยกันโคลงจะต้องไม่ทำงานนะครับ ย้ำเลยกันโคลงก็จะต้องไม่ทำงาน